สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กก็จะพากันกลับแล้วนะคะ วันนี้จะกลับลงไปที่ ylläs แต่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่นอร์เวย์นิดนึง ถึงแล้วค่ะ ติดชายแดนนอร์เวย์นะคะ เราก็จะลองข้ามไปค่ะ ไม่รู้ว่าเขาต้องตรวจพาสปอร์ตหรือเปล่านะคะ ดูก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ข้ามฝั่งมาอยู่ทางนอร์เวย์แล้วนะคะ ว่าจะขับรถไป สักแป๊บหนึ่ง ไม่ไปไกลมากหรอกค่ะ ดูว่ามันจะเห็นวิวสวยๆไหม ภูเขาฝั่งทางนอร์เวย์จะมีหิมะเหลือเยอะมากเลยค่ะ หิมะยังไม่ละลายหมดนะคะ ก็ดูค่ะว่าเราจะขับรถไปได้ไกลไหม <laughs> พากันตื่นเต้นค่ะ <laughs> ใจหนึ่งก็อยากจะหันหลังกลับแล้วค่ะ ใจหนึ่งยังอยากไปต่อนะคะ ไปได้ค่ะ เขา ไม่ไอ้นี่หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะ ไปไกลมากกว่าเนาะ กลับแล้วค่ะ จะเลี้ยวรถกลับคืนแล้วค่ะ <laughs> มาแค่นี้แหละค่ะ หันหลังกลับคืนแล้วค่ะ จะกลับไปทางฝั่งฟินแลนด์เหมือนเดิมแล้วค่ะ มานิดนึง พอให้ได้มาเหยียบนะนะ วัดเปือที่พักของเราค่ะ มาเห็นแล้ว ไปแล้วนะ มีโอกาสจะมาอีก <laughs> จากนี้ไปเราก็จะขับรถไปที่ylläs สองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ กลับลงไปที่ ลัปปิที่lapland อันนี้ก็laplandเหมือนกันค่ะ แต่มันอยู่ส่วนเหนือเนาะ เราจะลงไปแถวแถวภาคกลางของlaplandค่ะ สองร้อยห้าสิบ กิโล ไปค่ะ จอดรถข้างทางค่ะ แวะลงมาถ่ายวิดีโอค่ะ สวยเนาะ ยังมองเห็นภูเขาลูกใหญ่ที่เราไปปีนอยู่เลยค่ะ ขนาดขับรถมาไกลแล้ว ดูค่ะ ข้างล่างก็มีคนนั่งหาหอยนะคะ เห็นเขาแคะตามโขดหินเนาะ น่าจะหาหอยแล้วค่ะ ดูค่ะ โอ้ย วิวสวย Monta kiloa vielä?
Reilu kolmekymmentä.
อีกประมาณ สามสิบ กิโลค่ะ ก็จะถึงที่พักนะคะ เห็นภูเขาลูกนั้นไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราจะไปภูเขาลูกนั้นนะคะ ก็จะเลี้ยวไป บ้านพักก่อนค่ะ สิบห้ากิโลนะคะ อ๋อแล้วค่ะ เขาลูกข้างหน้านั่นแหละค่ะ สองสามลูกข้างหน้านั่นแหละค่ะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าปีนี้มาอีกรอบหนึ่งเนาะ แวะตลาดก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ มีบาร์ด้วยค่ะตรงนี้ ร้านอาหารบาร์ แล้วก็ตลาดค่ะ นี่โพดโพ รูปปั้นกวางค่ะ ดูค่ะเขาปั้นได้ใหญ่มากค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ นะคะ มาค่ะ มาถึงบ้านพักแล้วค่ะ มาขอรีวิวบ้านพักนิดนึงนะคะ ขอรีวิวแค่ชั้นล่างสุดนะคะ เพราะว่าชั้นบนคนอยู่เยอะค่ะ หลายคนเลยค่ะ บ้านหลังนี้ติ๊กเช่าอยู่กับแม่ย่านะคะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นชั้นล่างสุดค่ะ ห้องเก็บผ้าซักผ้า แล้วก็จะมีโซฟงโซฟาให้เรานั่งนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ มีสามชั้นเนาะ มีห้าห้องนอน ห้าห้องน้ำ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นห้องซักผ้าเก็บผ้า มีโซฟงโซฟาให้เรานั่งด้วยค่ะ นั่งดูโทรทัศน์นะคะ นี่ค่ะ หลังใหญ่มากค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มี ครบทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็เครื่องตากผ้านะคะ เครื่องตากแห้งอบแห้งค่ะ ไปค่ะ ไปดูห้องอาบน้ำกัน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีฝักบัวสองฝักนะคะ อาบได้ทีละสองคน สองสามคนเลยแหละค่ะ บ้านติ๊กก็เข้ากันทั้งครอบครัวเลย อันนี้ก็เป็นห้องซาวน่านะคะ มาค่ะ พามาดูไฟซาวน่าเขา เขาทำได้สวยมากค่ะ เป็นน้ำพุเลยค่ะ สวยมากค่ะ ไอเดียดีมากเลยค่ะ สวยเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่จอดรถค่ะ รถพ่อปู่ติ๊กจอดอยู่ ค่ะ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งถัดมาจากห้องเมื่อกี้ก็จะเป็นห้องนี้นะคะ เป็นห้องออกกำลังกายค่ะ ห้องฟิตเนสย่อยๆเลยนะคะ ดูค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายครบครันเลยค่ะ เยอะเลยนะคะ หลายตัวเลยค่ะ ลูกชายติ๊กก็มาตอนเย็นนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ มารีวิวนิดนึงเนาะ ข้างบนคนอยู่เยอะค่ะ ก็เลยรีวิวแค่ข้างล่างก็พอ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ากันมาให้กำลังใจติ๊กค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ